โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับ วู้ นะก็วันนี้นะครับจะมาทำการโชว์ตัวละครของเบจิโต้4 ซีโนนั่นเองนะเป็นตัวละครวิเศษฉลอง 10 ปีของฮีโร่นะของ Dragonball Super Dragonball Hero นั่นแหละของทั้ง2เกมก็มา collab กัน นะก็จริงๆนี่คือโดคังกับฮีโร่นี่คือ collab กันทุกปีนะ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ rare สำหรับโดคังมากเพราะว่ามันนานๆมาทีไง นะด้วยความที่มัน rare แหละมันเลยน่าเปิดน่าสะสมนะซึ่งมันก็เท่ด้วยอีกอย่างคือมันเท่มากคือแม่งบวกความน่าเปิดเข้าไปอีกนั่นแหละก็อย่างที่รู้กันว่าทุกคนนี่คือเปิดนะครับเปิดแบบเปิดถล่มทลายเลยเพราะว่ามันเท่ไงความเท่มันนะครับเปิดกันครบทั่วหน้านะครับก็ผมได้มา1ตัวจากคลิปไปแล้วนะก็ได้รู้กันดี ซึ่งผมก็ไปปั้นมานะครับไปปั้นร่าง TOR มาแล้วแล้วก็เป็นปั้นพวกลิงก์มาเวล6เวล7แล้วก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคแล้วมั้งเวลลิงก์เวล6เวล7นี่ก็ถือว่าน่าจะพอโอเคแล้วเพราะว่าพวกลิงก์ตัวละครตัวดีนี่คือไม่ต้องปั้นลิงก์มาเวล10ไปได้นะครับเพราะความแตกต่างระหว่างเวล6เวล7กับเวล10เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนะมันแตกต่างแค่ 2-3% เองมั้งแต่ก็แตกต่างอยู่แหละผมว่ามันก็นะกลางๆอ่ะนี่ก็พอโอเคแหละผมก็ใช้เวลาในการฟาร์มมา เกือบวันเหมือนกันไอ้ลิงก์ของเบจิโต้เนี่ยเวล6เวล7นะครับมันฟาร์มนานนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าไอ้ 55% นี่คือมันจะปลดคีไม่ได้ผมก็เลยใส่เป็น skill off คีเอาแม่งเลยนะใส่ skill off ช่องทั้ง2ช่องเลยช่องสีเงินแล้วช่องสีบอลนะครับก็รวมกันเป็น4 critical เวล4 critical นะครับก็มีโอกาสให้ติดหน่อยนึงนะจะติดในคลิปไหมเดี๋ยวไปดูกัน นะครับซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปโชว์ตัวละครเบจิโต้เซโนแบบว่าสำหรับคนที่แบบงบน้อยจริงๆแบบว่าได้มาแค่ตัวเดียวจริงๆนะเพราะว่าแบบ มันได้มาแค่ตัวเดียวไงไม่ได้ปลดทางเพิ่มแล้วก็ไม่ได้แบบอัพอะไรเลยนะครับเป็นแบบแค่อัพมาแค่เต็มกระดาน 55% เท่านั้น นะก็มันจะได้โชว์แบบให้ผู้เล่นแบบ ทั้งหลายคนเนี่ยได้ดูกันว่ามัน 55% มันจะเก่งแค่ไหนหรือมันเก่งได้ระดับไหนของตัวนี้ นะซึ่งสำหรับ passive นี่คือเดี๋ยวผมจะพยายามพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะจะไม่พูดแบบพูดรวมทั้งหมดแล้วนะมันจะคลิปยาวเกินไป นะครับ ผู้นำครับนำให้กับ crossover นะครับ cat ใหม่นั่นเองนำได้แบบเต็มที่เลยคิด 370% ก็ เป็นผู้นำที่ดีสุดแล้วนะครับถ้าแม่ตาของเบจิโต้4ครับมันจะทำการเพิ่ม defense 1 turn นะแล้วก็ตี immense ตีระดับ immense นี่ถือว่าตีแรง นะ passive นะครับ passive มี buff ATK defense มา 140% ตั้งต้นให้เลยแล้วก็จะ support ให้กับ ทีมของเรา2 cat 1 คือ cat crossover แล้วก็ cat พลังดิงจักนะครับ cat Get A Power จะ sup เป็นคีย์บวก1แล้วก็ buff ATK defense 20% ทั้ง2 cat เลย นะแล้วก็มีโอกาสให้ใช้ในการเคาน์เตอร์แม้ตายศัตรูแล้วก็สวนกลับ นะครับคือเผลอๆนี่คือดูเหมือนไม่ดีนะแต่มันดีมากๆนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่แบบเป็นได้ทั้งสายเลยทุกสาย ตีก็ได้แท้งก็โอ ซับก็มีนะครับแล้วก็หลบเคาน์เตอร์ไม่ตายก็ได้เหมือนกันนะแล้วมันคือความเท่ไงความเห่อของเราแหละมันเลยแบบทำให้มันดูน่าเล่นน่ากดมากเลย นะครับคือเอาจริงๆที่มันเก่งนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้หวือหวามากถ้าตัวละครแบบพวกตัวละครโดคังเฟสสมัยใหม่ นะแต่คือตัวมันน่ะ คือบอกก่อนตัวมันไม่ใช่ตัวโดคังเฟสนะครับเป็นตัวเหรียญฟ้าธรรมดาที่ limited หน่อยนึงแต่ว่า stat มันน่ะไอ้ status มันเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะเนี่ยดูดิ นี่คือ 5% นะครับ status ATK เยอะมาก 14,000 อะไรเงี้ย HP 15,000 เกือบ 16,000 เลยถือว่าเยอะมากนี่คือ stat โดคังเฟสชัดๆเลยนะครับถ้าได้ปลดพังก็จะดีกว่านี้เยอะเลยนะครับแต่ผมไม่ได้มาแค่นี้ไง นั่นแหละ ซึ่งก็แปลกดีนะเป็นตัวละครแบบตู้แบบอย่างเงี้ยแต่ว่ามีด่านอีเวนต์เป็นของตัวเองแล้วก็แบบ stat สูงมาก นั่นก็แปลกดีนะครับแบบแปลกใหม่ดีแต่ก็นั่นแหละก็คงจะเป็นแรงอวยของเบจิโต้4เนาะก็เลยปั้นให้มันเก่งๆหน่อยนะครับนะก็หลักๆคือมันอยู่ในหลายทีมเลยนะ ทุกทีมนี่คือแบบแต่ละทีมนี่คือ full นั่นเลยนะทีมพลังขึ้นเต่านะครับทีมฟาดันทัมคาร์ทีมโพลาร่าก็อยู่ด้วย นะก็เป็นจิ๊กซอว์สุดท้ายที่ สามารถจัดเป็นเบจิโต้ all team ได้นะครับก็ดีเลยนะแล้วก็ Dragonball Hero อันนี้ก็คือ cat ของมันนะครับนี่ด้วย cat ของมัน crossover นะอะไรอีก Time Travel ก็ติดนะ Time Traveler ก็ติดนะครับเพราะเป็นพวกตัวจาก Dragonball Hero เนาะอันนี้ก็ติดเหมือนกันนะครับนะซึ่ง cat หลักๆของมันในอนาคตที่มันจะเก่งที่มันจะควรอยู่เลยก็คือ cat นี้นะครับ cat พลังลิงยักษ์ cat เกตเอพาวเวอร์นั่นเองเพราะว่า cat นี้นี่คือ มันขาดตัว sup แล้วก็มันตัว sup มันก็มีแต่ว่ามันตัว sup มันไม่ค่อยแบบ ตัว sup มันจะบางนะ คือถ้าเป็นเบจิโต้มันจะ sup ได้แล้วก็แบบถึกด้วยตีเองก็แรงคือทำได้หลายอย่างนะครับนั่นแหละก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังในคลิปในการโชว์อีกทีนึงเดี๋ยวเราพูดมากเกินไปแล้วนะเดี๋ยวมันเสียเวลานะครับงั้นก็คงถึงเวลาแหละนะเรามาโชว์กันดีกว่าว่าเบจิโต้4เซโนแบบ 55% เนี่ยมันจะเป็นยังไง นะครับมันจะหล่อเท่แค่ไหนมันจะเก่งทำหน้าที่ของมันได้ดีแค่ไหนนะ damage เท่าไหร่แทงได้ดีหรือเปล่านะครับไปดูกัน โอเคไป โอเคนะครับมาเริ่มจากทีมแรกก่อนเลยคือทีมพลังขึ้นเต่านั่นเอง นะครับทีมนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นทีมที่ สมบูรณ์แบบอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องอะไรมากหรอกทีมนี้นะอย่างที่บอกไว้ว่าหลักๆคือมันควรอยู่ในทีมของพลังลิงยักษ์มากกว่านะพลังลิงยักษ์คือเป็นทีมที่แบบ ต้อง must have เจ้านี่เลยมันจะแบบเป็นตัวช่วยที่แบบทำให้ทีมเก่งขึ้นมากๆเลย นะครับแล้วเปิดมาดีนะเนี่ยเปิดมามีลิงก์ของนี่ด้วยนะลิงก์ของโกGT ไซยะ3นะอันนี้ก็ support แล้วก็ลิงก์ก็ดีด้วยนะครับมีลิงก์นั่นอยู่ลิงก์ล่าง4ลิงก์นี้คือ ไอ้ผู้ตัวละครล่าง4จะมีลิงก์หนึ่งที่ลิงก์ชื่อว่าลิงก์ไซยาโลอะไรสักอย่างนะครับไซยาโรอะไรอย่างเงี้ยอ่านผิดขออภัยนะครับมันจะ buff ATK มาเยอะมากคือ buff มาแบบ 25% ตั้งต้นเลยคือแบบ buff มาดุดันมากถือว่าเป็นลิงก์ที่ดีมากๆนะครับสำหรับพวกตัวละครล่าง4นะซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เบโต้มีติดตัวมาด้วยเพราะเป็นล่าง4ไง บอกเลยว่าค่อนข้างจะจ้าบแน่นอนนะครับ เปิดมาเนี่ยนี่ defense มาเท่าไหร่นะ 92,000 นะค่อนข้างจะ 55% น่ะโอเคไหม ผมว่าโอนะคือตัวด้วยความที่ตัวมันไม่ใช่โดคังเฟสนะครับเป็นตัวธรรมดา มันตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ธรรมดาเป็นตัว limited นะ โอเค 2,400,000 นะครับเฮ้ย ก็โอนะ ตายเลยนี่ท่าไม้ตายเท่มากผมโคตรชอบเลยโคตรดูแบบดูลื่นมากดู clean มากนะตอนฟันดาบ ตอนเหวี่ยงดาบแล้วแม่งแบบเอฟเฟกต์แม่งโคตรอลังการ นะครับเมื่อกี้ 2,400,000 damage นะฮะแบบว่า มี support แล้วก็มีคู่ลิงก์ด้วยนะมันก็ ถ้าจะแรงก็ไม่แปลกอะเนาะแต่มันก็แรงอยู่นะแล้วคือตัวมันก็ sup ได้ด้วยนะครับ sup ได้ตีได้แต่เรื่องแทงนี่คือผมว่าแทงต้องบดทางเพิ่มว่ะ หรือเปล่า เมื่อกี้ defense 90,000 ตีไปก็เพิ่ม defense ไปอีก 30% ก็อาจจะประมาณสักแสนต้นๆได้หรือเปล่าประมาณ100,000อ่ะ พอโอเคในการแทงธรรมดานะแต่ว่าถ้าเกิดเล่นระดับยากๆนี่คือไม่น่าจะไหวนะครับต้องปลดทางมากกว่านี้ก่อน สัก1ทาง2ทางอ่ะน่าจะพอโอเคอยู่นะผมว่าน่าจะพอแบบ ใช้ได้เลยนะแต่ว่าสำหรับผมนี่ถือว่าค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับนะ damage 2,400,000 นะฮะ ใช้ได้เลย นะอันนี้คือแบบไม่ได้ปลดทางไงถ้าปลดทางก็จะเด้งเป็น2 ล้านกว่าๆนะ เพราะว่าผมก็อัพลิงก์ด้วยแหละลิงก์มันก็มีลิงก์มีผลเกี่ยวต่อการโจมตีอยู่นะนิดนึงอ่ะ นะ ถ้าลิงก์เวล10ก็จะขึ้นมาประมาณสัก2 ล้าน 5 2 ล้าน 6อะไรอย่างงี้มั้งผมว่า ปัดเข้าไปไม่ขี้เลย มีโอกาสขี้อยู่นะตัวนี้ผมใส่ skill off ให้มันอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคีเวล4นะครับ โอกาสติดก็ เกือบ 10% น่ะ ถึงปะ ประมาณ 8% ได้นะมันนับ1เลเวลต่อ 2% หรือเปล่าน่าจะอย่างนั้นนะ ก็ค่อนข้างจะแบบ มันต้องติดสักครั้งในเกมนี้ดิจริงนะหรือไงเดี๋ยวค่อยไปทำทีมอื่นก็ได้นะผมตั้งใจจะมาทำแบบโชว์แบบหลายทีมไง อย่างน้อยก็คือต้อง2ทีมขั้นต่ำนะครับอันนี้คือทีมแรกพลังขึ้นเต่าก่อน นะ เพราะว่าเล่นในทีมเดียวมันอาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่นะ แต่นี่ก็คือทีมแบบ buff มา full นะ buff ATK Defense HP มาเต็มเลย HP ไม่เกี่ยว buff แค่ ATK Defense แบบ buff มา 170% แต่คือตัวมันคือมันนำให้กับทีม crossover ได้นะครับเป็นผู้นำเดียวเลยในเกมนี้นะผู้นำตัวเดียวด้วยแล้วก็นำได้ดีด้วยคือถ้าใครอยากเล่นทีม crossover นี่คือต้องมีไอ้เนี่ยต้องมีไอ้เจ้าเบ4เนี่ยเบจิโต้4เนี่ยไม่มีก็คือเล่นไม่ได้เลย <laughs> นะต้องมีเท่านั้นถึงจะเล่นได้แบบโอเคนะฮะมารอบนี้ก็ร่าง4นะครับเวอร์ชันของร่าง4นะร่าง4โกจิต้าร่าง4เวจิโต้อยู่ด้วยกันเจ๋งจริงๆเลย นะ เปลี่ยนแค่เป็นตัวเก่า <laughs> เป็นโกจิต้าตัวเก่านะถ้าเป็นสีม่วงตัวใหม่นี่คือจะจ้าบมาก แต่ว่าเซิร์ฟเราไม่มาไงต้องรอไป อีกประมาณกี่เดือนวะน่าจะอีกปีหน้าเลยแหละ2021อ่ะ <laughs> รอไปนะ 2,400,000 เท่าเดิมอะเนาะ damage ไม่ได้เพิ่มอะไรมากนะครับมันเป็นแบบ damage ธรรมดาแล้ว ไม่ได้มี buff เพิ่มหรืออะไร ไม้ตายไหมเคาน์เตอร์เปล่า ไม่เขาด้วยโอกาสเคาน์เตอร์แบบ high chance นะ โดนมา 69,000 เกือบ 70,000 นะครับ โอเคอยู่นะ แต่ด่านนี้คือด่านนี้ไม่ได้ตีแรงมากไงด่านแรกๆของด่าน Infinite เลยมันก็ไม่ได้หวือหวามากแต่สำหรับ damage ของบอสตัวนี้นะ แต่ก็ ถือว่าแทงได้ไอ้ด่านนี้ก็โอเคอยู่นะ มาเจอสีฟ้านะครับมันต้องคีสักรอบหรือว่าเบจิโต้นะขอคีสักหนึ่งรอบเคาน์เตอร์ก็ได้สักอย่างหนึ่ง คีก็ได้เคาน์เตอร์ก็ได้เอาว่ะรอบนี้ support 2ตัว <laughs> support โกฮังอีก1ตัวนะครับเป็น buff มาอีก ATK Defense อีก 35% นะบอกเลยว่าเน้นๆนะบอกเลย นะ Defense นี่คือตั้งต้นมา 100,000 นะตั้งต้นมา Defense 100,000 นะครับ 100,000 เป๊ะๆเลย 100,342 นะถ้าตีไปอีกก็จะมา เพิ่มเป็นหมื่นถ้าเพิ่มเป็น 120,000 กว่าๆไอ้เชี่ยแล้วไงกูตาย <laughs> ตายปะเนี่ย ไม่ตายเนาะ โอ้เกือบตาย 2.6 ล้านเกือบ 2.7 ล้านอ่ะเฮ้ย แรงนะ อันนี้คือ damage แบบว่าตัวละครดับดาวลุงเลยนะตอน damage เท่านี้แต่ว่าไม่ได้มี support หรืออะไร อันนี้คือ damage ของตัวละครดาวลุงเลยนะครับแบบ2.6 ล้านเกือบ 2.7 ล้านเนี่ย แต่คืออย่างว่าแหละมันพึ่ง support เยอะถึงได้ damage ขนาดเนี้ยก็ไม่แปลกเท่าไหร่ นะ ถ้าตีแบบธรรมดาแบบไม่มี support ก็ประมาณ ล้านนึงอ่ะอันนี้คือมี support อยู่ด้วยกันตลอดไงมี support ของโก3ด้วยกันตลอดนะครับมันได้ทั้งลิงก์แล้วก็ทั้ง sup ด้วยไงก็คงจะตีแรงมา2 ล้านบวกตลอดแหละ นะครับ นะ โกเจต้า4แล้ว2 ล้านนะครับอันนี้ปลด2ทางตัวเก่านะครับ damage นี่ถือว่า ก็โอเคนะตัวนี้นะ ผมมีแผนว่าจะทำมันอยู่มั้งทำคลิปมันอยู่แหละแต่ว่าต้องรอได้มา 100% ก่อนอีกนานกว่าตู้มันจะวนมาโกเจต้า4ตัวเก่าเนี่ย นะผมพยายามอัพลิงก์อยู่นะเพราะว่าตัวมันเท่ไงต้องอัพลิงก์ตัวเท่ไว้ก่อนลิงก์เวล9เวล8แหละตัวนี้ นะครับ มารอบนี้ เบจิต้าแม่งเสียงไม่ตายตัวนี้เดียวจะตายอยู่แล้วนี่ฮะงั้นก็ให้เบจิโต้เราปิดฉากไปแล้วกันนะ ปิดฉากด้วย Galactic ชื่อท่านะ Galactic Spirit Sword นี่ครับท่าแม่งแบบ <laughs> ชื่อท่าแม่งวนวนเวียนกับ Spirit Sword อยู่ไหนวนเวียนอยู่ท่าเดิมไม่ท่าดาวมันเนี่ย มา2 ล้าน 4จะแทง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 เตะเข้าไป แล้วก็ปัดไม่เราไม่คิดอีกแล้วไอ้เหี้ย ต้องคิดสักรอบดิวะฮะ โอเคมารอบนี้มีลิงก์ของเบจิโต้อยู่ด้วยนะครับเบจิโต้3 ปีก็จะได้ลิงก์มาเต็มพิกัดเลยยังไงล่ะนะลิงก์ full link แต่เสียดายที่ผมไม่ได้อัพลิงก์มันเต็มไงแต่ก็พอโอเคแหละลิงก์มันก็ใช้ได้แล้วแหละนะเวล6เวล7ก็ใช้ได้แล้วแหละ นะครับ มา full link ของเบจิโต้4เซโนของเรานะครับแบบ 55% นะ แล้วก็ defense ก็ 95,000 ถือว่าเด้งมานิดนึงนะเพราะว่าตอนแรกมัน 92,000 ไง เด้งมาระดับแบบ ไม่ถึงหมื่น นะ โอเค ผมว่าน่าจะ damage เด้งมาจากแต่เดิม เป็น2 ล้าน 5 2 ล้าน 6ได้แหละจริงๆเพราะว่าลิงก์ของพวกเบจิโต้ลิงก์โพลาร่ามันจะมีลิงก์ ATK buff อยู่นะ ลิงก์แบบพวกพลังจากพระเจ้าอะไรเงี้ย2 ล้าน 6เลยว่ะ อันนี้คือ support 1ตัวแต่ว่ามีเรื่องลิงก์มาทำงานแบบเต็มพิกัดนะครับ ไม่เบิ้ลไม่คีไม่อะไรเลย ก็เข้าใจว่าโอกาสมันน้อยนะต้องทำใจไปไม่ได้ปลดทางเพิ่มอย่างนี้แหละ นะ อีกใจนึงก็อยากได้มาปลดทางเพิ่มเพราะว่ามันเท่ไงคือมันเนี่ยอยากเปิดจริงๆอ่ะแต่เพชรหมดแล้วไง ถ้าเพชรพอก็จะเปิดไปอีกจะตามล่าหาอีกนะอยากได้มากเลยเพราะว่ามันนะ คือชื่อว่าตัว limited นี่คือมันล่อตาล่อใจชัดๆอ่ะต้องเปิดหา คือแบบ คือจะวนมาอีกทีก็วนมาอีกปีหนึ่งเลยกว่าจะวนมาก็อีกนานอ่ะแม่งก็เลยแบบนะมันค้ำคอจริงๆเป็นตู้ที่แบบเป็นตู้ที่ล่อได้ดีมากล่อแบบผู้เล่นล่อเพชรจากผู้เล่นได้ดีมากๆเลยตู้แม่งโคตรเกรียนงั้นก็โอเคนะครับมารอบสุดท้ายแล้วสำหรับทีมนี้นะครับเดี๋ยวไปทีมอื่นกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวเบื่อทีมนี้แหละ นะครับ มาขอคีก่อนไปได้ไหมทีมนี้พลังขึ้นเต่า นะครับ มา support 2ตัวลิงก์ทำงานไม่เต็มนะครับ แต่ก็ได้อยู่ มาเอ้ยนี่ไงเคาน์เตอร์ก่อนไปโอเคต้องอย่างนี้ดิวะ มาขึ้นเต่าไปเลยครับผม ท่ามันก็ clean อยู่นะ แต่ว่ามันดูแบบธรรมดาไปนิดนึง ก็เท่าเดิมเกือบ2.7 ล้าน นะ ไปเลยฟันจับเข้าให้เนี่ยผมชอบตอนนี้มากเลยอะ ชอบตอน Impact มันระเบิดมากมันดูเท่นะเว้ย คือหลายคนอาจจะเฉยๆนะแต่ผมก็ถือว่ามันจะเท่มันเท่อะไม่ใช่มันจะเท่มันเท่ระดับหนึ่งเลยนะมันดูแบบแปลกใหม่ดีมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ท่าแอนิเมชันแบบ god แบบพวกตัวละครทางเฟซสมัยใหม่ไงแบบเป็นท่าตัวธรรมดาอะไรเงี้ย นะซึ่งมันก็ถือว่าสวยกว่าแต่ก่อนมากแล้วนะ แต่ก่อนนี่คือไม่ได้ดีเท่านี้หรอกจริงๆผมเชื่อเลยนี่คือแบบดูมีความมิติมีมากขึ้นมีความสามมิติมีความอะไรเงี้ยมุมกล้องแบบปรับเปลี่ยนรวดเร็วก็ถือว่า ดีแล้วนะครับมันดีกว่าแต่ก่อนมากแล้วแอนิเมชันในการโจมตี นะฮะโอเคก็ไปทีมอื่นบ้างดีกว่า มา คราวนี้มาทีมโพลาร่าบ้างดีกว่า ก็ทีมโพลาร่านะครับเป็นทีมที่ตอนนี้ก็คือครบทีมและของเบจิโต้ นะเป็น all star เบจิโต้เองมีตั้งแต่เบจิโต้บูเบจิโต้ไซยาเบจิโต้4เบจิโต้บู5ปีเบจิโต้ผมดำ นะครับยันเบจิโต้ลูกอมเลย นะเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเก่งอยู่แล้วแหละทีมนี้ไม่ต้องห่วงเก่งแน่นอนซึ่งทีมนี้คือจะมี buff defense ให้กับลูกทีมน้อยนะครับ buff มาแค่ 130% defense เอง buff defense มันน้อยมากนะครับนั่นแหละซึ่งก็ ทำให้ defense ของเบจิโต้เรานี่คือตกมาเป็น 70,000 เลยนะตกมาถือว่าตกมาแบบตกมาเยอะเลยนะครับอันนี้ตกมาเยอะมาก โอเค วิ่งไหนดีสุดเอ่ย ก็จะเท่ากันเนาะ นี่ดีสุดป่ะงั้นอยู่กลางแล้วกันนะ แต่อยากให้มันเคาน์เตอร์อ่ะช่างมันแล้วกันปล่อยมันไปแล้วกัน อยู่กลางกันดีกว่า เรามาเน้นดู damage ดีกว่าจะดีเท่าไหร่นะครับ นะแต่คืออาจจะ น้อยกว่าของตอนมี support เพราะว่าทีมโพล่าคือ support มันน้อยนะ support มันแบบ มันมีแต่ sup แล้ว god อะ ต้องรอเบเกโต้สีฟ้าศึกชิงมาก่อน เมื่อกี้เท่าไหร่2 ล้านไหมเนาะ2 ล้าน damage นะฮะ โอเคนะเบจิโต้ยัง1.7 ล้านอยู่เลย เบจิโต้5 ปียัง1.7 ล้านอยู่เลยนี่2 ล้านแล้วเนี่ย โอเคนะโอเคนะดีนะครับ ดีมาก <laughs> ดีมากอันนี้ขนาดขาดลิงก์ของลิงก์ล่าง4ไปนะ ถือว่าโหจ้าบเลยอะเจ๋งเลย นะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นแล้วว่า ATK มันจะตกมาระดับหนึ่งเลยเพราะว่าเนื่องจาก support ไม่อยู่ แล้วก็ลิงก์ไม่ดีด้วยไม่ใช่ลิงก์ไม่ดีลิงก์ล่าง4ไม่อยู่สิลิงก์มันดีอยู่แล้วแหละ นะฮะลิงก์ล่าง4ไม่อยู่เลย จะตีเบามาหวบหนึ่งเลยเพราะลิงก์ ATK ล่าง4 buff มา 25% ไงเยอะนะไม่ใช่น้อยเยอะนะครับเยอะมาก นะ ผมว่าทีมมันควรจะอยู่คือทีมนั่นแหละพลังขึ้นเต่าอ่ะเหมาะสุดแล้ว มันทีมมันเก่งไงทีม buff มาดีแล้วก็แบบแต่ละตัวก็เก่งอยู่แล้วไง แล้วก็ทีม Get F แหละรอในอนาคตนะครับมันต้องได้ใช้แน่นอนอยู่แล้วนะต้องใช้แน่นอนตัวนี้ ได้ใช้แน่ๆนะครับทีม Get F Power ต้องใช้แน่ๆแต่ทีมพลาร่านี่ก็คือแบบมันเล่นได้ดีนะมันจะได้ครบเบจิโต้ไงแต่คือมันจะเก่งไม่สุดเท่าไหร่ นะมันจะเก่งไม่สุดนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเรื่องลิงก์ล่างสีนี่คือมันจะไม่มีลิงก์กับทีมนี้เลยเพราะว่าลิงก์ทีมนี้คือมันไม่มีลิงก์ล่างสีไงมีแต่พวกไซย่ากับล่างบูอะไรเงี้ย นะครับไม่มีหรอกลิงก์ล่างสี่ นะถ้าอยากให้มีลิงก์ล่างสี่ก็คือต้องเล่นในทีมอื่นอย่างเช่นทีมพลังขึ้นเต่า ทีมคอสโอเวอร์อะไรเงี้ยพวกล่างสี่ต่างๆนานาใช่ไหมล่ะก็มีอยู่พวกบารักสี่โกฮังสี่โบลี่สี่ ทีมอะไรอีก ทีมเกตเดพาวเวอร์ทีมหลักของมันแหละทีมนั้นแหละ <laughs> ทีมนั้นแหละแล้วก็ทีม มีอะไรกันวะ มีอยู่แค่3ทีมนะที่มีลิงก์ล่าง4ของตัวละครตัวนี้ถูกไหมที่มันอยู่ได้นะ ไทม์เทาเวเลอร์นี่ก็ ไม่น่าจะมีมั้งลิงก์ล่าง4 1.8 ล้านนะรอบนี้1.8 ล้านนะครับฟันเข้าไป ไม่เบิ้ลด้วยไม่คีอยากให้มันคีสักครั้งอ่ะมันจะได้ดูเท่ไงในคลิปนั้นจะคีไหมเนี่ยโอกาสก็มีให้ติดนะเว้ยเวล4ใช่จะไม่ติดเลยนะ <laughs> ติดหน่อยดิอยากให้ติดมากเลยอ่ะ มาส่วนโรชั่นนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับมันโหดอยู่แล้วอ่ะทีมเนี้ย ต่อยเข้าไป2.4 ล้าน นี่แค่ร่างบูตอนเปิดมา turn แรกนะครับเปิดมา2.4 ล้านแล้วอ่ะเบิ้ลไปอีกรอบ2.6 ล้าน นี่ล่ะ นะ ยังไงก็ตัวละคร5ปีก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ จี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมนะไอตัว5ปีเบจิโต้นี่คือเก่ง สุดมากนะเบิ้ลไม้ตายชัวร์นี่คือแม่งโคตรโกงหมดแล้วนะครับไม่ต้องห่วง มารอบนี้ไม้ตายใส่มาหาหน่อยดิอยากโดนว่ะนะอยากโดนไม้ตายรอบนี้คือเรามีโอกาสได้เคาน์เตอร์ไม้ตายสวนนะครับ ถ้าเกิดว่า16มันตีไม้ตายใส่เรามานะ <laughs> damage ก็ประมาณ1.7 ล้าน 1.8 ล้านเหมือนเดิมเลยมั้ง1.8 ล้านนะครับ1,880,000เตะเข้าไป ท่าแม่ง clean มากชอบจัดนี่ไงแล้วขี้แล้วถือฟิน ภูมิใจ ภูมิใจมาก นะพ่อภูมิใจในตัวลูกมากเลยมีโอกาส critical เลเวล4ก็ติดได้นะ เจ๋ง แต่จริงเลเวล4ไม่ได้ติดยากนั้นหรอกผมว่า เราจะติดก็ติดเองแหละมันจะติดมันก็ติดให้เอง <laughs> เวล1ยังทำมาแล้วเลยเวล1โอกาสติด critical ทำมาแล้วเลยยังติดได้เลยนะครับ นะ มันก็เหมือนการเปิดกาชาแหละดวงเรามามันก็ได้อะ โอเคมาเจอกับเซลล์แล้วเจ้าเซลล์ของเรา defense มันน้อยจริงๆนะเนี่ย 70,000 ตลอดเลยนะ แต่เกิดว่าหลังไม้ตีถ้าเกิดว่าตีมันตายไปแล้วก็เด้งมันเป็น 80,000 90,000 นะมันก็โอเคแหละ สำหรับ 55% ผมว่าแม่งโคตรจะดีเลยนะ ดีเลยแหละผมว่าดีเลยนะดีกว่าที่ผมคิดเลยแหละจริงๆตอนแรกผมว่ามันจะกากกว่านี้นะตอนแรกคือผมนึกว่ามันจะกากกว่านี้เว้ยมันจะตีเบากว่านี้แต่จริงๆมันก็ตีแรงนะเอาจริงแล้วอะถ้าเราแบบว่า เกิดว่าเราจัดลิงก์ดีๆหน่อยจัดตำแหน่งดีๆหน่อยก็จะตีแรงประมาณนี้แหละ 2,100,000 เนี่ยมันแรงนะไม่ใช่ไม่แรง สำหรับ 55% น่ะเบิ้ลด้วยเบิ้ลธรรมดา เสียดายภาษาเบิ้ลทั้งทีไม่เบิ้ลแม้ตายมาเพื่อน ตบ 10,000 10,000 เซลล์นี่ร่างนี้ตีแรงนะครับ ก็ตบมา 10,000 ก็ค่อนข้างจะ โอเคนะ โอเคอยู่ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีกว่านี้คือต้องโดนแบบหลักหน่วยจะดีมาก แสดงว่าเบโต้สีเมื่อกี้ defense ยังเยอะไม่พอที่จะรับ damage ของเซลล์นะ แต่เซลล์มันก็ตีแรงจริงนี่หว่าเฮียตีใส่3ปี 100,000 เลยก็แรงนี่หว่าไอ้ฮะนึกมันจะเบา ก็แรงกว่าที่คิดนี่หว่า นะครับนะงั้นก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็คงไม่ต้องมีอะไรมากแล้วนะเดี๋ยวโชว์อีก turn นึงค่อยจบคลิปแล้วกัน นะครับ ก็โดยรวมก็คือมันก็เก่งนะ เป็นได้ทั้งตัวตีตัวแบบคือแม่งตัวหัวหน้าครอบครัวของทีม crossover เลยแหละ <laughs> ตีได้แทงได้ sup ได้นะครับคือใครเล่นทีม crossover อะไรเงี้ยต้องมีตัวเบจิโต้เลยนะมันได้ทั้งนำแล้วก็ได้ทั้ง sup ไง <laughs> มันคล้ายๆกับคูลเลอร์แหละคล้ายกับคูลเลอร์ของคูลเลอร์แดงนำก็ได้ sup ก็ได้ตีก็ได้ นะครับ แล้วก็ทีมอื่นก็เล่นได้ค่อนข้างจะโดดเด่นอยู่มั้งนะโดดทีมอื่นก็ค่อนข้างจะดีเลยแหละทีมพลังขึ้นเต่าอะไรเงี้ยใช้ได้เลย นะผมว่าทีมพลังขึ้นเต่าเด่นสุดแล้วมันเก่งสุดแล้วถ้าเล่นทีมพลังขึ้นเต่า นะมันจะเป็นทีมที่แบบว่า boost พลังของเบจิโต้ได้ดีสุดแล้ว เพราะว่าทีมนั้นนี่คือตัวละครลิงก์ตัวละคร sup นี่คือมีเต็มนะครับไม่เหมือนทีมนี้ ทีมนี้คือดีแหละ คือทีมเนี้ยมันดีอยู่แล้วเว้ยไม่ต้องไปอะไรเพิ่มหรอกแต่ว่ามันจะลิงก์กับเบจิโต้4ไม่สุดเท่าไหร่แล้วก็มันจะทำให้เราเล่นเบจิโต้4ได้ไม่เก่งมากถ้ามันจะเป็นได้ นะครับแต่มันก็เล่นได้เลยแหละมันเล่นได้ด้วยกันได้ดีเลยเพราะว่ามันขึ้นชื่อว่าเบจิโต้ไง นะเบจิโต้เหมือนกันก็เล่นได้ดีเลยแหละ นะครับ ซึ่งผมว่าถ้าปลดทางก็จะดีกว่านี้นะครับนะถ้าใครได้มา1ตัวก็อยากปลดทางเพิ่มก็นี่ผมก็ไม่ได้ห้ามนะแต่คือก็เก็บเพชรไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเพชรนี่คือมันก็หายากอย่างที่รู้กันใช่ไหมล่ะเราเก็บไปเปิดตู้อื่นดีกว่าตู้ปีใหม่ตู้อะไรเงี้ยรอเต็มอ่ะตู้กาชาแม่งโดนล่อแล้วเต็มๆเลยตู้นี้นะแต่ ก็ยอมเปิดอ่ะยอมโดนอ่ะ <laughs> ยอมเปิดเพื่อเบจิโต้4แหละนะฮะอย่างเงี้ยเจ๋งไหมล่ะไม่เงี้ยฟันเข้าไป เบิ้ลนั่นไงโอ้โหหล่อเท่ ถ้าคีนี่คือจะปิดแบบเท่ๆนะคีไหม มา ฟันไอ้เหี้ยคีโอ้โห ลูกพ่อจริงๆเลย <laughs> ดีนะไม่ตายถ้าตายนี่คือแม่งเท่มากแบบโคตรหล่อเท่อะแบบใส่แว่นเลยใส่แว่นดำเลยเหี้ยตาบอดไม่ใช่หรอกใส่แว่นดำเพราะตาบอด นะเท่อะเท่มากอะเมื่อกี้คือแบบเบิ้ลด้วยคีด้วยโอ้โหแม่งนึกว่าตัว 100% แม่งตัว 5% ขนาดนี้เลยเหรอวะ นะนั่นแหละก็มานี้นะครับค่อนข้างจะ อย่างที่ผมอวยไปหลายรอบมันก็เก่งนะฮะเก่งจริงไม่ได้อวยอันนี้คือพูดตามตรงไม่ได้อวยนะเก่งนะครับเก่งใช้งานได้โอเคเลย แต่ว่าเรื่องของ damage นี่คือมันไม่ได้หวือหวามากนะ ต้องเข้าใจได้ว่าตัวมันเป็นตัวละครแบบสาย balance ไงทุกอย่างเลยอ่ะ แบบว่าแบกรับไว้ทุกอย่างเลยนะทำด้วยทุกอย่าง นะครับนั่นแหละ นะก็ถ้าใครคิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยมาได้นะครับนะใครอยากคอมเมนต์ถามอะไรก็ถามมาได้เหมือนเดิมนะอยากให้แก้ไขปัญหาอะไรก็บอกมาได้จะตอบให้นะครับตามสไตล์ช่องเรา นะครับส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน นะเดี๋ยวมีคลิปอีกคลิปหนึ่งแม่งวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่าว่าจะขี้เกียจกันหรือเปล่าเป็นคลิปของตัวฟรีไอตัวฟรีของ Dragonball Hero ก็อาจจะได้ลง ถ้าได้ลงก็จะลงอีกชั่วโมงหนึ่งต่อจากเนี้ย นะนั่นแหละ นั่นก็โอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วขอตัวไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับไปแล้วบาย